เอาเข้าจริงเนี่ยนะโลกมันพัฒนานะ โลกมันพัฒนาเราก็จะเห็นนะ เราจะเห็นพระที่ออกมาแล้วก็ใช้ออนไลน์ในการเป็นสื่อในการสอนในการอะไรก็แล้วแต่ นะสังคมบางทีนะบางคนยังรับไม่ได้แต่ต่อไปในอนาคตนะการนะการสื่อสารแบบนี้เนี่ย ผมว่า มันก็เข้ากับยุคสมัย เขายังบอกว่าถ้าพระพุทธองค์เกิดในยุคนี้จะใช้ไหมสื่อแบบนี้ผมว่าพระนะฮะองค์ท่านก็ใช้ฮะ นะผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะฮะท่านก็ต้องใช้ฮะเมื่อสื่อสารทันสมัยแทนที่จะส่ง นะส่ง นะ พุทธสาวกนะไปเผยแผ่มันจะช้าฉะนั้นนะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ใช้ออนไลน์ในการเผยแผ่ผมว่าน่าจะเร็วแล้วก็ถึงผู้คนมากขึ้น ถ้ายุคสมัยนะมันเปลี่ยนผมว่ามันก็ต้องใช้อะนะครับนั้นคนที่คิดว่า จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ ก็อยู่ได้ในสังคมนี้นะครับทุกอย่างมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไป นั้นท่านเห็นว่า อะไรที่ท่านไม่ชอบ ดูแล้วไม่เหมาะสมท่านก็ไม่ต้องไปสนับสนุนก็เท่านั้นฮะแต่ถามว่าทำได้ไหมถ้าไม่ผิดกฎหมาย ถ้าทำแล้วไม่ผิดกฎหมาย นะผมว่าทุกอย่างมันก็ทำได้นะครับทำได้แต่ท่านอย่าเห็นว่านะการไปทำลักษณะแบบนี้เป็นความผิด นะเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะผมก็ไม่ได้เห็นว่าว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีตรงไหนนะครับ นะ การเสก นะการเสก ซึ่งไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับมีมีโน้ตบุ๊กแล้วก็มีภาพนะครับแล้วก็นั่งเสกนะผมก็ไม่เห็นว่ามันจะผิด มันจะผิดตรงไหนเลยนะครับแต่ท่านไปแสดงความคิดเห็นกันรุนแรงกว่าที่ นะที่สมควรจะเป็นนะฮะนะเราก็ใช้คำใช้วาจากันค่อนข้างเนี่ยผมบอกนะครับว่าการที่ทำพวกนี้ การที่อยู่กับพระเนี่ยนะครับสื่อต่างๆถ้าทำเรื่องพระผมขอร้องนะฮะ นะทำเรื่องพระทำเรื่องศาสนาทำเรื่องสงฆ์เนี่ย ผมขอร้องนะครับว่าท่านสกรีนหน่อยฮะ นะท่านสกรีนหน่อยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผมบอกนะฮะ สิ่งที่ต้องสกรีนเนี่ยมีอยู่สามอย่างนะครับนะสามอย่างที่ต้องสกรีนชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับสามอย่างเนี่ยผมบอกว่าการแสดงความคิดเห็น จำเป็นต้องสกรีนนะ จำเป็นต้องดูนั้นคนที่ตั้ง นะตั้งนะตั้งโพสต์ คนที่ตั้งนะตั้งกลุ่มตั้งเฟซหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะให้คนมาแสดงความคิดเห็นในมุมข่าวของคุณ นะในมุมที่เกี่ยวกับสถาบันหลักแบบนี้ ต้องใช้ความระมัดระวัง แล้วก็ต้องใช้การอย่าปล่อยฮะไม่ใช่ปล่อยว่าใครจะแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้นะครับ จะมุมลบมุมบวกอะไรก็ได้มันไม่ใช่เชิงนะเชิงที่ทั่วไปที่เราจะมาวิพากษ์วิจารณ์กันได้นะเพราะว่าสถาบันหลักสามสถาบันเนี่ยมันอยู่คู่กับประเทศไทยมาช้านานนะตั้งแต่โบราณโบราณ เราก็ยังยึดสถาบัน เหล่านี้อยู่นะครับ นั้นเนี่ยเวลาที่ท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ จะมีนะท่านอย่าบอกนะว่าท่านเป็นสื่อจะทำอะไรก็ได้นะ จะตั้งคำถามแล้วก็นะปล่อยคำถามลอยๆให้เขาเข้ามาด่ากันโดยที่ความเสียหายไม่ได้เกิดขึ้นกับ กับเพจกับเฟซกับอะไรของคุณเลยนะความเสียหายมันเกิดนะมันเกิดที่บุคคลที่สาม ซึ่งถ้าคุณทำแล้วมันก่อเกิดความเสียหายกับบุคคลที่สามเนี่ย เท่ากับคุณกระทำผิดนะครับ นะถ้าเกิดความเสียหายกับบุคคลที่สามถึงเขาจะไม่ฟ้องร้องหรือเขาจะไม่ดำเนินคดีอะไรก็แล้วแต่ด้วยความรู้สึกของตัวคุณเองเนี่ยมันผิดนะครับ เพราะคุณเป็นสื่อในการนำเสนอแล้วก็นะคนที่ไปแสดงความคิดเห็นเนี่ยเป็นบุคคลที่สองที่รอรองจากคุณคุณเป็นสื่อบุคคลที่หนึ่งนะบุคคลที่สองมาแสดงความคิดเห็น มันไม่ได้มีส่วนในการที่จะไปว่าคุณหรือมีส่วนที่จะมาว่าตัวเขาเองมันกลายเป็นความ นะของบุคคลที่สาม ซึ่งบุคคลที่สามไม่ได้มาเกี่ยวตรงนี้ด้วยเนี่ยนะครับแล้วเขาก็ไม่มีไม่มีโอกาสมาแสดงความคิดเห็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ผมว่าไอ้แบบนี้ต้องสมควรระมัดระวัง โดยเฉพาะการกระทบกระเทือนในเรื่องความเชื่อมั่นความศรัทธาที่มีมาตั้งแต่โบราณโบราณเนี่ยนะฮะมันฝังรากลึกอยู่แบบนี้เนี่ยนะครับนั้นเนี่ยเวลาที่ท่านจะแสดงความคิดเห็นโดยการตั้งประเด็น นะประเด็นที่เกี่ยวกับชาติเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ท่านต้องมีความระมัดระวัง นะถ้าอะไรที่ดูแล้วล่อแหลมอะไรดูแล้วจะสร้างความเสียหายท่านต้องสกรีนแล้วก็ลบออก นะท่านต้องดูหรือไม่ก็ท่านก็ต้องใช้นะใช้ตัวของท่านในฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่ตักเตือน ให้เขาเนี่ยนะใช้คำหรืออะไรที่มันนะมันดูแล้วเหมาะสมมากกว่าไม่งั้นเนี่ยไอ้อย่างนี้ผมว่ามันสร้างความเสียหายมากกว่า นะท่านสมควรระมัดระวังไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่านะ ประเด็นแบบนี้ทำให้คนมาสนใจ แล้วก็ทำให้คนเขาเข้ามาแชร์กันต่อเยอะนะโอ้ยคนสนใจเยอะแล้วท่านดัง ท่านดัง บนความเสียหายของผู้อื่น ท่านดังบนความเสียหายของสังคม ท่านดังบนความเสียหายของศาสนาและพระสงฆ์ผมบอกตรงนี้นะฮะนอกจากมันผิดนะฮะ มันก็ยังบาปด้วย มันยังบาปด้วยนะครับนะท่านดูหน่อยแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่ทำหน้าที่แบบนะแบบผมที่ทำนะเปิดเพจเปิดเฟซเปิดไลน์หรือจะนะเป็นสื่อหลักอะไรแบบเนี้ยคุณก็ต้องดูฮะ ต้องระมัดระวังในการนำเสนอในการที่ตั้งกระทู้หรือทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ เสียหายกับบุคคลที่สามอย่างนี้ผมคิดว่าเกิดความเสียหายแน่นอนนะครับนะอย่างที่มาวิพากษ์วิจารณ์ความเสียหายมันมันเห็นชัดนะฮะ เห็นชัดนะครับเสียหายหนึ่งก็คือเสียหายถึงตัวหลวงพ่อเองซึ่งท่าน ท่านเมตตากับคนทุกคนแล้วก็เกิดความเสียหายกับสิ่งที่คุณนะเปิดพื้นที่ให้เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นจนนะจนคนเนี่ยบางทีผมบอกนะครับว่าการเป็นสื่อแล้วคนมาคุยกันมากๆมาว่าอะไรกันมากๆเนี่ยมันดึงอารมณ์ของคนให้เชื่อและคอยตามได้ ผมถึงบอกนะครับว่าผมเนี่ยทำสื่อตรงนี้นะฮะ ผมบอกว่าถ้ามีเชื้อไม่ดีเข้ามา ผมต้องจำเป็นนะตัดเชื้อนั้นก่อนเพราะว่าถ้าเชื้อเข้ามาได้เนี่ยนะเชื้อแบบนี้พอเข้ามาได้เชื้ออื่นๆจะเข้ามาสนับสนุนแล้วก็จะตามกันเยอะเลยนะพอเชื้อมันเต็มพื้นที่เนี่ยนะครับ คนเสพก็จะติดเชื้อไปด้วย แล้วเขาพอติดไปมากๆเขาบอกว่า มีมีคำพูดอย่างนี้เชื้อชั่วไม่มีวันตาย อันเนี้ยจริงๆฮะถ้าท่านปล่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะมันติดกันไปติดกันมาเนี่ยเชื้อชั่วไม่มีวันตายแล้วสิ่งที่จะฝังรากลึกอยู่ใน ความเสียหายก็คือศาสนาแล้วก็สงฆ์ นะผมมองว่าเราต้องดูแลฮะ ต้องดูแลแล้วก็ช่วยกัน รักษา ให้ศาสนาแล้วก็พระภิกษุที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยู่ได้ ไม่ใช่ว่าท่านทำอะไรแล้วก็ ท่านไปวิพากษ์วิจารณ์จนนะจนความเสียหายเกิดขึ้นอย่างที่เป็นอยู่นะครับนะผมเห็นหลายประเด็นแล้วนะฮะถ้าลากเข้าไปสู่สื่อสาธารณะใหญ่ๆเมื่อไหร่เนี่ย การวิพากษ์วิจารณ์ผมบอกว่าสื่อสาธารณะจริงๆเนี่ยความรับผิดชอบเขาต้องสูงนะฮะถ้าเป็นสื่อใหญ่ๆเนี่ย นะลำพังผมผมไม่ใช่สื่อใหญ่นะฮะแต่ผมก็มีความรับผิดชอบแต่ถ้าเป็นสื่อใหญ่ๆคุณยิ่งต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะ ถ้าคนติดตามคุณเป็นแสนๆเป็นล้านๆแล้วคุณเอาประเด็นที่เกี่ยวกับชาติเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไปตั้งแล้วก็ให้คนเปิดพื้นที่ให้คนมาวิพากษ์วิจารณ์กันได้เนี่ย มันจะสร้างความเสียหายให้กับองค์กรโดยรวมฮะ ไอ้นี่ได้ไม่คุ้มเสีย นะถ้าคุณถ้าคุณทำอย่างเนี้ยมันได้ไม่คุ้มเสียนั้นผมบอกว่าตรงนี้สมควรฮะ สมควรมีความระมัดระวังไม่ต้องบอกว่าคุณนะคุณ นะไม่ได้ นะไม่ได้บอกว่าคุณไม่ต้องนำเสนอนะ ทุกอย่างนำเสนอได้นะครับแต่การที่เปิดพื้นที่ให้คนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันต้องสกรีนนะฮะ เพราะผู้คนมีหลากหลาย ผู้คนที่เข้าใจก็มีไม่เข้าใจก็มีแล้วคนที่นะมีปัญหา ทางด้านสภาวะจิต ที่มีมุมลบ เวลาที่เข้ามาแล้วเขาใช้คำที่รุนแรงนะคนที่ตามเข้ามาก็จะมีความรุนแรงตามเข้ามาด้วยนะตรงนี้สมควรมีความระมัดระวังนั้นผมฝากไว้สำหรับ สำหรับสื่อต่างๆนะครับที่ท่านกำลังนำเสนอเกี่ยวกับ วัดเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับพระ ผมไม่อยากให้สถาบันหลักของของชาติเนี่ยที่เราโดนกันมานานเนี่ยนะฮะ นะโดนโดนโจมตีกันมาเนี่ยนะครับมัน มันจะนะเป็นบ่อนทำลายในความน่าเชื่อถือตรงนั้นไปนะครับผมว่าสถาบันเหล่านี้ยังเป็นสถาบันหลักของชาติอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นชาติเป็นศาสนาเป็นพระมหากษัตริย์ก็ยังเป็นสถาบันหลักที่เรายึดถือยึดเหนี่ยวกันมานานนะครับนั้นเนี่ยเวลาที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรเวลาที่จะนะมีนะมีการเปิดพื้นที่เนี่ย ให้เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นท่านต้อง ท่านต้องมีความรับผิดชอบนะฮะ นะอย่าผัดภาระ นะท่านเป็นคนเปิดพื้นที่เนี่ยท่านต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ผมไม่เห็นเลยว่า นะท่านจะมีความรับผิดชอบในตัวนั้นหรือไม่อย่างไรนะเพราะว่าเวลาออกไปเนี่ย นะวัดเขาเสียหาย ตัวนะพระเกจิท่านก็มัวหมองไปด้วยทั้งที่ท่านเมตตาเนี่ยนะครับนะก็จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มาพูดคุยอะไรกันนะเป็นมุมลบแบบนี้นั้นผม มีความรู้สึกนะครับว่า ท่านสมควรที่จะต้อง มีความรับผิดชอบมากขึ้นในการนำเสนอเรื่องราวที่ละเอียดอ่อนแบบนี้นะครับ นะ นะคุณวีสวัสดีครับมันมีความศรัทธาและพุทธพาณิชย์ไปควบคู่กันครับแน่นอนฮะ แน่นอนเราปฏิเสธไม่ได้อย่างยุคนี้ ยุคนี้ท่านไปปฏิเสธสองเรื่องนี้ไม่ได้นะครับ คือคือทุกวันเนี้ย ความศรัทธาก็ว่ากันไปในส่วนของความศรัทธานะครับแต่ในเมื่อ วัตถุมงคลเนี่ย เป็นของที่เขานิยมด้วยเนี่ยนะ นอกจากความศรัทธาแล้วนะพระถ้าขายได้ก็เหมือนอย่างอื่นนะฮะท่านก็เห็นไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับต่างๆไม่ว่าจะเป็นนาฬิกากระเป๋าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ที่เป็นของแบรนด์เนมนะครับราคาก็จะสูงแต่ของแบรนด์เนมนะวัตถุมงคลเนี่ยแบรนด์เนมก็คือไทยอ่ะ นะไทยอ่ะนะออกจากประเทศไทยอ่ะนะไทยใครสร้างก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าไทยอ่ะนะมันเหมือนกับว่านะของก็จะมีราคา ก็จะเป็นทั้งเรื่องของความศรัทธาชาวต่างประเทศเขาก็ยังไม่ได้ เขาก็ยังไม่ได้ลงลึกเรื่องความศรัทธาเหมือนเรานะที่เขาเช่าวัตถุมงคลเขาก็เอาไปเพื่อพุทธพาณิชย์เอากันชัดๆนะ น้อยครับ น้อยที่เขาจะเอาไปแล้วก็ไปใช้ที่เขาไปใช้ถามว่ามีไหมมีครับแต่ที่เขาเอาไปหลักๆตอนเนี้ยเพราะว่าไปแล้วเขาขายได้ นั่นท่านก็เข้าใจนะครับว่ามันเป็นพุทธพาณิชย์ อันนั้นเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาเล่นเป็นนะเป็นเครื่องประดับเขาเล่นเป็นพุทธศิลป์ นะเขาความชอบอย่างนั้นนะฮะบางทีเขาก็ไม่ได้ชอบเรื่องเรื่องประสบการณ์เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าว่าใช้แล้วเป็นยังไงเป็นยังไงเขาเพียงแต่เช่าไปบางองค์เขาอาจจะไปขึ้นคอแต่ส่วนใหญ่เนี่ยต่างประเทศที่เขาเอาไปก็เป็นพุทธพาณิชย์นั่นแหละเอาไปเขาก็ไปขาย นะให้กับคนที่เขาเชื่อถือศรัทธาในประเทศเขา ในสถานที่ของเขา นั้นท่านหนีคำนี้ไม่ได้หรอกครับแต่ท่านบอกว่านะเปิดบูชาให้ เพื่อความศรัทธา นะถ้าเพื่อความศรัทธามันก็ยาก ที่วัตถุมงคลจะได้รับความนิยมดังนั้นถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่ในตัวของพระเครื่อง นะแต่ว่าเป็นรูปลักษณ์ของพระเครื่องหรือจะเป็นแบบออนไลน์ นั่นก็คือในรูปแบบของความศรัทธาแล้วก็พุทธพาณิชย์เข้าไปอยู่แล้วฮะมันปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าสองอย่างนี้มันควบคู่กันไปนั้นถ้าท่านอยากจะเข้ามาเล่นท่านเปิดเปิดใจให้กว้างก่อนฮะ นะเปิดใจกว้างเพราะผมผมบอกกับทุกท่านนะว่าท่านจะเล่นเป็นแบบไหนท่านเล่นเป็นความศรัทธาท่านก็ศรัทธาท่านไปฮะแต่ถ้าท่านเล่นแล้วนะสามารถจะทำเงินทำทองสามารถที่จะเป็นนะทำธุรกิจได้ก็ก็ทำฮะเพราะมันเป็นพุทธพาณิชย์อยู่ในตัวอยู่แล้วด้วย นะว่าผมเห็นก็หลายคนนะเวลาที่เขานะขายพระได้เขาก็ไปทำบุญไปทำอะไรนะครับก็ก็เนี่ยแหละฮะ มันเป็นอาชีพเสริมได้ด้วย นั้นท่านอย่าไปปฏิเสธท่านอย่ามานั่งด่าว่าเขาเลยว่าโอ้ยพวกนี้พุทธพาณิชย์พุทธพาณิชย์ นะครับแล้วท่านเห็นไหมครับว่าเขาขายเครื่องสังฆภัณฑ์เครื่องสังฆทาน นะคุณคิดว่าพุทธพาณิชย์ไหมล่ะ มันก็ใช่อ่ะ นะมันก็ใช่นะครับนั้นขายของเกี่ยวกับวัดต่างๆคุณก็บอกว่าเป็นพุทธพาณิชย์หมดอ่ะ นั้นก็อย่าไปคิดเลยว่านะแยกออกไปนะครับคำว่าพุทธพาณิชย์เนี่ย มันมีอยู่แล้วฮะนะมันมีอยู่แล้วมันปฏิเสธไม่ได้ในปัจจุบันนะ